สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อวดหน้าใหม่แอนดริว เกร็กสัน อวดหน้าใหม่ ริมฝีปากอวบอิ่ม ทำชาวเน็ตแห่เม้นไอจีแทบแตก เชื่อว่าหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับพระเอกยุค 90 อย่างแอนดริว เกร็กสัน เป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยอังกฤษเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 13 ปี โดยคำชักชวนของพจน์อานนท์ซึ่งพบแอนดริวในขณะที่กำลังเล่นเกมอยู่แถวบ้าน ย่านสุขุมวิท มีผลงานครั้งแรกคือการถ่ายแบบถ่ายโฆษณาฮานามิกับไมโล จากนั้นในปี 2536 ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกคือ กองร้อย 501 ริมแดง ซึ่งต้องบอกเลยว่าแอนดริว เกร็กสัน ในวัย 43 ปี อยู่วงการบันเทิงมานานกว่า 20 ปี แต่ใบหน้าของเจ้าตัวยังหล่อเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ล่าสุดแอนดริวอวดรูปภาพล่าสุดที่เอาหลายคนถึงกับตะลึง ริมฝีปากอวบอิ่มของเจ้าตัว งานนี้ก็ไม่ใช่การไปทำศัลยกรรมหรือฉีดฟิลเลอร์แต่อย่างใด แต่เป็นการใช้แอปเท่านั้น พร้อมกับระบุข้อความว่า ถ้าคุณลองเอามือแตะหัว คุณจะรู้ว่ามีผมอยู่ใกล้ๆ ผมจะเป็นยังไง มันก็เรื่องของแชมพู ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ